สวัสดีเจ้า วันนี้เราจะมากิ๋นขนมเส้นน้ำย้อยกั๋นนะเจ้า วันนี้เราจะกิ๋นแบบง่ายๆเนาะ คลุกน้ำป๋าแล้วก็กิ๋นกับแคบหมูกับมะแตงเจ้า ได้น้ำย้อยมานะเจ้า แอปนี้ก็ซาวบาทนะเจ้า ชอบเผ็ดๆเราจะใส่หมดเลยนะเจ้า แล้วเราก็เอามาคลุกกับน้ำป๋าแล้วก็ขนมเส้นนะเจ้า ใส่น้ำป๋าต้องระวังเค็มหน่อยเนาะ เพราะว่าถ้าเราซื้อน้ำย้อยมากิ๋นเนี่ย บางทีเปิ้นก็จะปรุงมาแล้วนะเจ้า เราก็คลุกเข้ากับขนมเส้นแบบอี้เลยนะเจ้า วันนี้เราก็จะมากิ๋นแบบง่ายๆเนาะ เอาคลุกเข้ากับน้ำป๋าแล้วก็ขนมเส้นแล้วก็กิ๋นเลยนะเจ้า จะกิ๋นกับแคบหมูแล้วก็กับปะแตงนะเจ้า เราจะกิ๋นผักสดไข่ต้มตามชอบเลยนะเจ้า ขนมเส้นน้ำย้อยเป็นอาหารยอดนิยมของจังหวัดแป้นะเจ้า โดยวิธีกิ๋นของเปิ้นเปิ้นจะเอาขนมเส้นไปจุ่มกับน้ำซุปน้ำย้อยนะเจ้า เปิ้นถึงฮ้องว่าน้ำย้อยเนาะ หรือไม่ก็จะเสิร์ฟพร้อมกับอาหารพื้นเมืองนะเจ้า อย่างเช่นน้ำเงี้ยวนะเจ้า